สวัสดีครับอยู่กับเกมก็ G R O W หรือว่าเกม Growtopia นะครับ ผมก็ได้บรรลุแล้วนะครับว่ามันคือเกมอะไรนะครับ ผมก็เพิ่งรู้ครั้งแรกนะครับว่ามันคือเกม Growtopia นะครับ เพื่อนมันบอก ผมก็เล่นได้ระยะระยะระยะหนึ่งแล้วนะครับ รู้แล้วนะ แล้วก็เซิร์ฟเวอร์นี้นะครับ นี่มาเซิร์ฟของใครเนี่ยผมเล่นได้ระยะหนึ่งแล้วครับก็ดู เพราะตัวผมก็จะมาเป็นนะประมาณประมาณเป็นอย่างนี้นะครับ อืมอืมเฮ้ยทำไมออกไม่ได้วะ เราได้ลองดูนะครับว่าเราอึไม่ใช่อึ เซิร์ฟใครมาเนี่ย ว้าว ไม่มาดูคนอ่า ว้า Walking Dead อุ้ย โอ้โหอ๋อ อืม มาเล่นกิจกรรมเลยนะครับมาเล่นกิจกรรมที่เราอุ้ย What the hell is shit อุ้ย ว้าวว้าวว้าว อืม มันจะมากไปเลยนะ อืม มันจะมากไปเลยนะ อืม อืมมันจะมากไปแล้วนะ ก็เล่นจริงๆนะครับดูผมเล่นจริงๆครับ ก็เล่นได้นะครับแต่แค่ปล่อยอุ๊ ก็เล่นได้ครับแค่ปล่อย ให้ไปเรื่อยๆนะครับมันจะเป็นถ้า จะเก่งไปละ จะเก่งกว่าเลเวลแปดไปแล้วนะ ว้าวว้าว เงียบ โอ้ มันไอ้อ่าตรงนั้นมันบางไอ้สัส อ้าวแหลกไปแล้ว ขอเปลี่ยนเซิร์ฟนะ เซิร์ฟนี้ก็แล้วกัน โอ้ยอยากได้อะ ถ้าได้เลยนะมึง จริงอยากรู้วิธีการโดอ่ะ โอ้ของกากอย่าเอาเลย นั่งก่อน ไม่ดีมั้ง โอ้ยโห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  อืม เอ้ยไปไหนเนี่ย ไปไหนวะ เฮ้อ โอ้อ้าวเอออ้าวอืออ้าวอูอ้าวอือโอ้ no ว้าวบว้าวฉันอยู่ที่ไหน ใครได้อยู่ทันทีฉันไปเองเฮ้ยเฮ้ยไม่นะ สุดท้าย ก็รับแรงใจตัวเองไม่อยู่ ผมจะสอนวิธีการปั๊มเพชรนะครับ สอนวิธีการปั๊มเพชร Growtopia ครับ ก็เราสร้างเซิร์ฟไปแล้วนะครับ ใครไม่ต้อง ใครที่คิดจะเข้ามาก็ไม่รู้อะไรนะครับ วิธีการสร้างเซิร์ฟก็เอ้ยวิธี ปั๊มเพชรนะครับ ก็ดูตรงนี้นะครับ อืมแล้วขุดดินนะครับเราก็จะได้เมล็ดแบบนี้มาครับ อืม แล้วก็จะได้เมล็ดแบบ นะครับ ขุดไปนะครับ ขุดไปนะครับเมล็ดอันนี้ก็ไปปลูกได้เหมือนกันนะครับมันก็ใช้ปั๊มได้เหมือนกันนะครับ ปั๊มไม่ถึงชั่วโมงก็ได้ละมั้ง ถ้าคนชอบขุดเยอะๆก็ถึงชั่วโมงมั้งเลยชั่วโมงมั้งไม่รู้นะครับ นี่นะครับก็จะได้เมล็ดแบบนี้มาแล้วขุดไปเรื่อยๆบางคนก็ได้เยอะบางคนก็ได้น้อยนะครับตามนะครับ แล้วเราก็ปลูกนะครับ แล้วสักประมาณกี่วิวะเฮ้ยอย่าบัง ยี่สิบสามเนาะสักประมาณสามสิบวินะครับ แล้วก็จะได้ต้นไม้มาอย่างสมบูรณ์ครับ โอเคผมก็ปลูกเลย ก็ปลูกเลยนะครับ โอเคถ้าเราได้ต้นไม้ที่ปลูกแล้วมันเป็นอย่างนี้นะครับเราขุดครับ เอาอันนี้มันไม่ได้เพชรนะครับ จะคอยดูนะครับตั้งแต่ผมมีอยู่เก้าเพชรนะครับ คอยดูนะครับ เรามันโตก่อนหมดก่อน เออลืมต้นวิเลยตอนนี้ก็ปลูกได้เพชรเหมือนกันนะครับ เร็วๆตัวเนี้ย ตั้งแต่ต้นแรกเลยนะครับ อืม อื นะครับก็ได้สิบเจ็ดแล้วนะครับตั้งแต่เก้า อ๋อนี่ไม่ได้ก็ช่างมัน แล้วก็ถ้ามาเล่นหมดก็ ขุดดินเหรอครับไม่มีอะไรมาก แต่อย่างวะ นั่น อันนี้ก็ไม่ได้นะครับ ให้ทิ้งของเลื่อนขึ้นมานะครับ กดโอเคครับ โอ้ รอนะครับกี่วินะอ่าหนึ่งวินั่นอ่ะ สาม สองหนึ่ง ก็ครบแล้วนะครับ เลยนะครับได้เลยได้เลย นี่นะครับก็ได้มายี่สิบสองเพชรนะครับ ก็เอาไปถ่า ใช้อย่างนี้เลยนะครับ ใช้ตามผมเลยนะครับก็ ถ้าใคร อยากปั๊มก็ทำตามผมนะครับ ถ้าใครไม่อยากปั๊มแบบผมก็ได้วิธีถ้าเราได้ห้าสิบถ้าเราได้ครบนะเรากดเดินขึ้นมานะครับแล้วเราก็จะเป็นงี้ เป็นหน้านี้เลยนะครับเราถ้าเราไม่ ขี้เกียจแบบขี้เกียจหาจริงๆก็เติมเลยนะครับ แล้วเราก็กดตรงนี้มานะครับ นี่นะครับแล้วก็สมห้าสิบเพชรก็จะได้ผมได้เสื้อได้แว่น ได้เสื้อใน นะครับ ก็ผมก็ มาเล่นแล้วก็มาสอนนะครับ แค่นี้แหละครับ